มันก็ถึงเวลาที่ชีวิตทางการเมืองของพวกผมอย่างน้อยก็มีอยู่สองคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ที่เป็นช่วงเข้าด้ายเข้าเข็ม ไม่ได้เป็นความลับอะไรว่าตอนนี้มีคดีความ อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญและมีคำร้องให้เขายุบพรรคก้าวไกล และตัดสิทธิพวกผมในการเป็นนักการเมืองตัดสิทธิพวกผมในการเป็นผู้แทนราษฎรของพวกท่าน พูดไปพูดมาเอาให้ตรงกันมากกว่านั้นอาจจะไม่ถึงหนึ่งเดือนและนี่ก็อาจจะเป็นสงกรานต์ครั้งสุดท้ายที่มาเล่นในฐานะผู้แทนราษฎรแต่ครั้งหน้ายังมาแบบในฐานะประชาชนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่ากลับมาคราวหน้าเป็นผู้แทนราษฎรเหมือนเดิมโอเคไหม อีกสามปีข้างหน้ากลับมาใหม่กลับมาเป็นฐานะนายกรัฐมนตรีเลยเอาไหม ตอนนี้มาแบบนายกว่าวไปก่อน คนอีสานรักว่าวไม่ใช่หรอพอลงมาทีหนึ่งนี่ต้องเอาขึ้นให้มันติดลมบนใช่ไหม ไม่ติดลมบนมันเป็นว่าวไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้อง ทราบไว้นะครับว่าการที่พวกผม สี่ห้าคนที่ไปอยู่ตรงนี้มาอยู่ที่อีสาน พี่น้องได้ให้ขวัญได้ให้กำลังใจ ทั้งพิธีบายศรีสู่ขวัญทั้งข้อมูลที่ผูกให้ผมทั้งน้ำที่สายกันเข้ามาผมขอรับไว้เป็นกำลังใจเต็มๆพรที่พระให้มาคติตามที่มาความสุจริตธรรมที่พระให้มาก็จะเอาไว้อยู่ในใจให้มีสติในการบริหารบ้านเมืองให้เกิดความเท่าเทียมกันให้เกิดความเท่าทันโลกแล้วก็ขวัญกำลังใจจากพี่น้องอีสานจะเหมือนเป็นลมใต้ปีกให้พวกผมยังสู้ต่อไปในเดือนที่จะถึงนี้และหวังว่าพวกเรา